สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับดาว Channel เก้าเก้า นะคะ วันนี้หัวข้อที่ดาวจะมาพูดถึงนะคะ มันจะมีคำถามหนึ่งนะคะ และก็สิ่งที่ดาวได้ยินบ่อยมากนะคะว่าทำไมเมียฝรั่งมีแต่คนขี้เหร่นะคะ แล้วทำไมฝรั่งถึงเอาแต่คนขี้เหร่นะคะ มาเป็นภรรยานะคะ นี่นะคะเป็นคำถามที่สุดฮิตนะคะสำหรับคนที่ได้เมียได้สามีฝรั่งนะคะ มักจะพบเจอใช่ไหมคะ ตัวดาวเองนะคะก็พบเจอคำถามนี้บ่อยๆนะคะ แล้วก็คนจะชอบพูดแทงใจดำเสมอ เป็นคนดำเนาะเออฝรั่งถึงชอบอืมเป็นคนขี้เหร่หน่อยๆเนาะเออถึงฝรั่งถึงชอบเออ จะทำนองนี้ตลอดเวลานะคะสำหรับดาวได้ยินมาบ่อยมากนะคะ คนบางคนทักอย่างเสียมารยาทมากนะคะกับดาว มันเป็นคำมันเป็นคำถามที่เราไม่สมควรที่จะเหยียดกันนะคะ ดาวถือว่าเป็นคำที่เหยียดอย่างรุนแรงนะคะ คนเรานะคะไม่จำเป็นว่าจะเป็นเมียฝรั่งหรือจะเป็น สูงดำสูงดำต่ำขาวหรืออะไรก็ตามไม่สามารถเหยียดกันด้วยคำพูดแบบนี้นะคะ ดาวจะเจอบ่อยนะคะทำไมจะต้องดูถูกว่าเป็นเมียฝรั่ง หรือเราได้สามีฝรั่งแล้วทำไมฝรั่งจะต้องมาเอาแต่คนขี้เหร่ แล้วดูคำถามนะคะ คือถามเราแบบนี้เราก็แบบรู้สึกว่า พูดกับเราแบบนี้นะคะ เราก็เป็นเมียฝรั่งคนหนึ่งนะคะ ก็เจ็บเป็นเหมือนกันนะคะไม่ใช่ว่าการที่ว่าเป็นเมียฝรั่งแล้วจะขี้เหร่ทุกคนนะคะ ทุกคนมีความสวยกันทุกคน แต่ว่าบางคนที่พูดคนอื่นโดยที่ไม่ดูตัวเองอย่างนั้น ดาวถือว่าน่าเกลียดมากนะคะ อย่าดูถูกคนอื่นว่าจะเป็นเมียฝรั่ง หรือจะเป็นทำอะไรก็ตามนะคะ อันนี้ดาวถือว่าไม่มีมารยาทสุดๆ และดาวก็เจอบ่อยนะคะ วันนี้ดาวจึงจะบอกว่าอย่าดูถูกกันนะคะ ด้วยความด้วยภาพลักษณ์ภายนอก ไม่ว่าดาวจะดำหรือไม่ว่าดาวจะเป็นคนที่ไม่สวย เป็นคนขี้เหร่เราก็ไม่สมควรที่จะพูดอย่างนี้กับผู้อื่นนะคะ อย่างดาวเองดาวจะไม่พูดอย่างนี้กับใครนะคะ ความสวยของทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมียฝรั่งนะคะเขาสวยกันทุกคน อันนี้ดาวจะบอกเลย เมียฝรั่งบางคนนะคะเขาสวยเขาพัฒนาตัวเองนะคะ เยอะแยะมากมายนะคะ แต่จะมีดาวเองนะคะ อันนี้พูดในมุมของดาว คือตอนนี้ดาวเป็นแม่บ้านเนาะแล้วก็บางวันก็ไม่มีเวลาเลยที่จะแต่งหน้า บางวันก็ไม่มีเวลาที่จะแม้กระทั่งอาบน้ำนะคะ คือเวลาลูกยุ่งนะคะ มันจะยุ่งมากๆนะคะ ลูกจะต้องดูแล เพราะสามีจะไปทำงานอย่างเงี้ย แล้วดาวจะเป็นคนที่แบบดูลูกอยู่ตลอดเวลาทำให้บางทีคือไม่มีเวลานะคะ เพราะว่าเช้ามาก็ต้องทำอาหารให้ลูกทำอาหารให้ตัวเองนะคะ อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันอย่างเงี้ยเราก็ต้องรีบทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เพื่อเวลาลูกตื่นขึ้นมาลูกก็จะได้มีข้าวกินนะคะ บางทีนะคะอาจจะโทรมบ้างนะคะ อาจจะไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองบ้างนะคะ อันนี้ตอบตรงนี้เลยนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่อยากดูแลตัวเองนะคะ พยายามพยายามทุกวันนะคะ ไม่ให้ตัวเองที่แบบไม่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 ให้ตัวเองที่แบบแย่นะคะ อยากจะเป็นแม่ที่สวยๆนะคะ บ้าง แต่ว่าตอนเนี้ยนะคะ ตัวดาวเองก็ยังไม่สามารถที่จะทำได้ขนาดไหน ก็นะคะ วันวันหนึ่งก็ต้องดูแลลูกนะคะ ส่วนใหญ่เลยนะคะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือคนที่มีความรับผิดชอบนะคะ ก็การที่ดูแลตัวเองก็ค่อนข้างจะน้อยลงนะคะ ดาวก็พยายามแบ่งเวลาอยู่นะคะ อันนี้ดาวขอตอบนะคะว่าอ่าไม่อยากให้ใครมามองว่าเป็นเมียฝรั่งแล้วมีแต่คนแบบขี้เหร่ขี้เหร่แล้วฝรั่งถึงจะมาเอาอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่อยากจะได้ยินแบบนี้อีกนะคะ เราไม่อยากให้คนไทยมาเหยียดกันหรือต่างชาติหรืออะไรก็ตามนะคะ มาเหยียดเรานะคะอ่ากำลังฟังอยู่นะคะ ขอให้เข้าใจเมียฝรั่งด้วยนะคะ บางท่านอย่างดาวเองมีมีเป็นแม่ลูกอ่อนเนี่ย ดาวก็ต้องดูแลตัวเองแบบในส่วนที่แบบสำคัญก็คือตอนนี้ดูลูกนะคะนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะเข้าใจด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าอย่าถามอย่างนี้อย่าพูดอย่างนี้กับคนที่เป็นเมียฝรั่งเนาะหรือว่าอย่าไปเหยียดเขานะคะ อันนี้คำพูดนี้เป็นคำพูดที่เจ็บนะคะสำหรับคนที่เมียฝรั่งนะอ่าอันนี้ดาวก็ขอตอบแทนเมียฝรั่งทุกท่านนะคะ ไม่อยากไม่อยากให้ใครต้องมาเหยียดกันนะคะ อันนี้ดาวอยากจะจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เป็นกำลังใจให้ดาวทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย